สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มน้องตะวันนะครับ มาดูทำอะไรแต่เช้ามืดกันนะฮะ นี่ครับ เตรียมนะครับ เตรียมขึ้น หนูนะครับ เพื่อไปส่ง ทางทีมงานที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้52 ชุด 52 ชุดแล้วจู นะครับ นี่ครับทีมงานตื่นแต่เช้าก็ตั้งแต่ตี 5มันขึ้นหนูไว้นี่ก็เสร็จละ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้กำลังจัดการเตรียมขึ้นหนู ครับผมเดี๋ยวถึงที่จะถ่ายดูอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ พยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ภูมิพิสัยใช่ไหมจู ใช่ นะฮะก็ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ก็ตั้งแต่ตี 5ฮะ เพื่อจับหนูไปส่งให้ทีมงานนะครับที่สารคาม ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับ อีกประมาณ60 โล 60 โลก็จะ ถึงหน้าฟาร์มของทีมงานผมแล้วนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนละกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งคือหน้าฟาร์มเลยละกันนะครับ นี่ดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อน นี่ก็ถึงแยกแล้วนะครับทางเข้าไปที่
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท พค 0.205 อีก
ฟาร์มของทีมงานน้องตะวันนะครับที่วันนี้เราเอาหนูมา
1 กิโลเมตร
หนูพ่อแม่พันธุ์นะครับ มาส่งให้ นะครับ อีกกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะถึงหน้าฟาร์มแล้ว นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนครับเราจะ ถึงฟาร์มจะถ่ายดูอีกทีนึงครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับ อยู่ที่ตำบลขวาวนะครับอำเภอ ที่นี่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองสารคามครับผม
สารคามใช่ไหมครับ โอเค
บ้าน เขาบ้านติ้วตำบล
ได้ บันติ้ว ตำบลขวาว
มัน
นะครับ ตอนนี้ ทางทีมงานก็ได้สั่งหนูมาอยู่ที่52 ชุดนะครับ ก็เลยมาลงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะเหลือตอนลงนะครับ ก็ทีนี้วิธีการทำบ่อ ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ยังมีการเจาะเข้าหากันเดี๋ยวต้องปิดก่อนสักนิดนึง ไม่งั้นบ่อไม่พอใส่หนูครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมตอนลงด้วยนะครับผม ตอนนี้ดูภาพโดยรวมไปก่อนค่อนข้าง ครับผมจะถ่ายดูอีกรอบนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณตาครับ
ครับครับครับ
วันนี้ได้เอาหนูพันธุ์มาส่งนะครับจากฟาร์มน้องตะวันนะครับคุณตาเอามาอยู่52ชุดเนาะ
ครับ
คุณตาคิดยังไงในการเลี้ยงหนูตอนนี้ ถึงได้เลี้ยง
ก็คิดว่ามันจะลองดูว่ามันในการในที่เขาทำเกษตรน่ะล่ะมันเป็นยังไงอยากจะลองดู
ครับ
ครับ
ก็วันนี้ได้เอามา52ชุดเนาะคุณตาเนาะ
ครับครับครับ
ก็ถ้ามีคนสนใจอยากเข้ามาดู
ได้เลยครับ
ได้เลยนะพร้อมให้คำปรึกษาเลยนะครับ
ได้เลยครับให้คำปรึกษาได้ครับ
โอเคขอที่อยู่คุณตาด้วยครับว่าอยู่ที่ไหน
แล้ว ก็อยู่บ้านติ้วสันติสุขบ้านติ้ว
จังหวัดอะไร ครับผม
ครับติ้วเหนือสันติสุข ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลขวาวนะครับ
ครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ตำบลขวาวอำเภอเมือง จังหวัดสารคาม
โอเคครับถ้าคนสนใจเข้ามาดูมาศึกษาคุณตาพร้อมให้คำเลยนะครับ
ครับครับ
พร้อมให้คำปรึกษาได้เลย
พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็การดูเลี้ยงทุกอย่างนะครับ
ได้ ได้ครับคุณตา
สนใจก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็มีให้นะครับ
ใช่เพราะตอนนี้ลงเยอะด้วยนะครับ
ครับครับเพราะว่าช่วงนี้ลงเยอะเลยเป็นจัดเป็นฟาร์มใหญ่
ใช่ ครับผมก็ไม่ใช่ฟาร์มเล็กนะครับนี่ก็
ครับครับ
ฟาร์มใหญ่พอสมควรนะครับ
ครับ
ตอนนี้บ่อในอนาคตข้างหน้าก็มีหลักร้อยอยู่แล้วนะครับในฟาร์มตรงนี้นะครับผม
ครับ ครับ
โอเคยังไงคุณตาขอฝากเบอร์ไว้หน่อยครับผม เบอร์โทรครับเบอร์ติดต่อครับคุณตา
ก็ เบอร์โทรก็
ครับ
097-318-8842
โอเคครับ